โดนถามมาหลายสิบรอบแล้วนะครับว่างานหลังคาสะพานลอยของสถานีบ้านโป่งเมื่อไหร่จะเริ่มลงมือทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับก็ได้เริ่มลงมือทำงานละ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด คนงานก็ได้นำนำตัวเมทัลชีตนะครับ มาติดตั้งเป็นตัวหลังคากันแดดกันฝนแล้ว ก็เดี๋ยวคงจะดำเนินงานต่อไปจนแล้วเสร็จนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีแผนให้ใช้อาคารสถานีหลังใหม่ ประมาณเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนนะครับ เริ่มจากมุงในส่วนของบันไดก่อนนะครับ บันไดทางขึ้นลง เดี๋ยวเขาจะมุงต่อไปจนเสร็จทั้งหมดแล้วครับ ส่วนของมุงหลังคาก็เตรียมมาเพิ่มแล้วครับ อาคารหลังใหม่ก็เริ่มเก็บงาน จะได้ใช้เร็วๆนี้แล้วฮะ น่าจะอีกประมาณสักเดือนหนึ่ง